ดอกสีอะไรนะ
สีขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาเก็บไปเมื่อวานเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ มันจะขึ้นตามกอไผ่อย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ ก็มาเก็บอยู่ทุกทุกปีอะเนาะ
ก็คือแบบว่าปกติจะหาหน่อไม้เนี่ยค่ะแต่ว่าจะเจอเห็ดอย่างเงี้ยประจำเวลาไปหาหน่อไม้
อืมอืม
แต่แบบว่าไม่ค่อยได้สนใจเพราะว่าแบบว่ากลัวแบบว่ามันกินไม่ได้อะไรคือคิดว่ามันกินไม่ได้อะค่ะเพราะว่า ส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยเห็นคนเขาเก็บไปกินกัน นะคะ เพราะว่าเรามาหาหน่อไม้กับแม่ก็จะเห็นบ่อยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันกินไม่ได้รู้ไม่รู้ว่ามันกินได้หรือไม่ได้ ใช่แล้วมันจะโดนไม่ใช่น้อยนะ ก็เก็บพี่โม่
ว่าแล้ว ไม่รับสติกับรับยังรู้เลยว่า
กินเห็ดอันนี้ไงเห็ดที่ว่าเขาเก็บมาเมื่อวานเนี่ย เออ
อ้าวเข้ามาคืนเหรอ
เออ
พี่รถกู้ภัยมารับเหรออ้าวชิบหาย
เออ
นึกว่าเป็นตัดไม้มาเอเทียบ
ก็ใส่ในตู้เย็นไว้
อ๋อที่ก็ที่ก็ที่ก็
ที่เขาแกงใช่ใช่คือเขาเททิ้งหมดเลย
กินคือเททิ้งไปแล้ว
เขาแกงชามประมาณเนี้ยค่ะน่าจะชามประมาณนี้ แล้วเขาก็กิน เพราะนั้นเขาก็เททิ้งหมดเลยแล้วแต่อันนี้ไว้ เริ่มตัวเย็นๆแล้วคือเริ่มแบบไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องรีบส่งโรงพยาบาลถ้าส่งโรงพยาบาลช้าก็เนี่ยจะอาจจะมีสิทธิ์ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเห็ดตัวเนี้ยมันเป็นเห็ดร้ายแรงเป็นพิษร้ายแรง ใช่มันจะมีพิษร้ายแรงมันจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ มีพิษร้ายแรงอยู่ ใช่คืออย่างเงี้ยออกไปหาหน่อไม้กับแม่ออกจะบ่อยแต่ก็เห็นเห็ดอย่างเงี้ยขึ้นบ่อยตามกอหน่อไม้
อืม
ก็เลยแบบว่าไม่ได้สนใจเออคงคิดว่ากินไม่ได้ถ้ากินได้ก็คงไม่ได้เหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าก็หาแต่หน่อไม้แล้วมีเมื่อวานเนี่ยพ่อเขานึกยังไงว่าเขาเก็บมากิน เขาไปถามบ้านหลังเนี้ยเขาบอกว่ากินได้คนคนแก่เขาบอกว่ากินได้ เขาก็เลยเก็บมาเลี้ยงแกงกินกัน
ไปถามมาข้างๆเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะคือเขาว่าคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่ากินได้เขาก็เลยไปเก็บมากิน แล้วเขานึกไงไม่รู้เขาเก็บมากิน
อืม
แล้วเมื่อวานหนูไม่อยู่ด้วยเมื่อวานช่วงประมาณห้าหกโมงหนูออกไปงานศพไปช่วงงานศพเขา
อืม
แล้วหนูก็ไม่รู้แม่เขามาเล่าให้ฟัง แต่จะช่วงประมาณสี่ห้าโมงอ่ะเขาไปเก็บอยู่หนูกำลังอาบน้ำแต่งตัว ช่วงประมาณเนี้ยเขาไปเก็บมาแล้วเขาก็ไปถามเขาบอกว่าคนข้างบ้านเขาบอกว่ากินได้เขาก็เลยมาแกงเลียงกินกัน
อืม
เขาบอกว่าเอาน้ำอ่ะใส่เอาเห็ดล้างน้ำแล้วก็ข้าวสารใส่ ถ้าแบบว่ามันถ้ามันมีสีเขียวหรือสีอะไรมันจะมีพิษแต่ว่าเนี่ยมันสีใสก็เขาคิดว่า ก็คงไม่น่าจะมีพิษแหละเขาก็เลยทำแกงเลียงกินกันปกติ
เอาเห็ดอันนี้มาทดสอบแล้ว
ใช่คือก็แบบว่าเขาบอกว่าถ้าทดสอบอะเอาน้ำใส่ล้างอะแล้วก็เอาข้าวสารใส่ ถ้ามันออกสีเหลืองๆหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นเห็ดมีพิษ แต่ว่าอันเนี้ยมันมันไม่น่าจะออกสีอะเขาก็เลยเอากินกันก็แบบเขาคิดว่าแบบเออไม่มีพิษหรอกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยทำกินกันปกติ แล้วก็คือสรุปเข้าโรงพยาบาลค่ะหนูกลับมาเห็นเขาหมดสติแล้วอะหนูก็เลยโทรเรียกรถกู้ภัยให้มา
เห็นเห็นตอนกี่โมงอะ
เห็นตอนประมาณสองทุ่มเศษๆประมาณสองทุ่มสิบ ประมาณเนี้ยค่ะ คือแบบว่าคือมาก็คืออ้วก อีกแป๊บนึงก็คือหมดสติ หมดสติไปเลยแล้วก็เอารถกู้ภัยมารับแล้วตอนรถกู้ภัยมารับเองรู้พอรู้สึกตัวหน่อยๆ
เย็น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 ก็บอก เอาเอาข้าวใส่แล้วไม่เห็นมันเหลืองถ้ามันเหลืองมันมีพิษ เห็นเฉยๆว่างั้น
คุณป้าครับเห็ดที่ลุงทานไปเป็นเห็ดอะไรไปเก็บมาจากไหนครับเรามาทำอะไรกินครับ
ข้าง เอามาเลียง
ครับ
ข้างบ้านแหละมันอยู่ข้างบ้านแหละ เอามาเลียงกิน
อ๋อมันเป็นมันเป็นเห็ดขึ้นที่ไหน
ก็กอไผ่ ก็ไผ่ ไผ่หวานอ่ะก็ไม่เคยกินหรอกไผ่เขาบอกว่ากินได้ก็เลยลองกินดู
เก็บ เก็บมาเยอะไหมครับ
ช่วยหนึ่งแล้วก็ทำไปหน่อยนึงแล้วก็เหลือแช่ตู้ไว้ แกงเลียง
ครับกินเยอะไหมครับ
โอ้กินเยอะเหมือนกัน
ครับเห็ดอันนี้เคยกินมาก่อนไหม
ไม่เคย
กินไปแล้วมีอาการยังไงบ้างครับ
กินเสร็จแล้วมันปวดป่านท้องไง แล้วก็เลยออกไปอาเจียน อาเจียนสองหนแล้วก็ กลัวมันหายแล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วรอบหลังนี่ไปอาเจียนอีกเป็นพักของพักเลยแล้วก็ นอนหมอบอยู่ก็กองอาเจียนเนี่ย ไปไหนไม่ไหวก็โทรเรียกเขา เขาก็เลยเอารถหน่วยกู้ภัยไป
ตอนที่กินข้าวเย็นกินตอนกี่โมงครับ
มัน มันทุ่มทุ่มฝ่า
มีอาการตอนไหนครับ
เนี่ยกินแล้วออกเลยมันทุ่มฝ่าแหละแล้วก็โทรเรียกรถเข้ามาโรงพยาบาลแล้วเขาก็มาล้างท้อง
อาการเป็นหนักไหมครับ
แบบมันน็อกไปเลยอ่ะ ไม่รู้สติเลยอ่ะ
อืม กินกันกี่คนนะครับ
กินสองคนแต่หนูกินกินหน่อยเดียวกินไม่มากอาเจียนสองหนแล้วหาย แต่เขาเป็นเยอะเขากินเยอะ
แล้วจากนั้น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยใช่ไหมครับ
นี่ก็เราเป็นเยอะ
ครับอาการของคุณลุงเบื้องต้นที่ก่อนมาโรงพยาบาลเป็นยังไงครับ
ไม่รู้สึกตัวอาเจียนแล้วไม่รู้สึกตัว นอนอยู่ก็กองอาเจียนเนี่ยเข้ารถไปรับยังไม่รู้เรื่องเลย
ตอนนี้อาการคุณลุงเป็นไงบ้างครับ
เขาให้นอนดูอาการอยู่เขางดข้าวงดน้ำตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เขายังไม่ให้กินอะไร
วันนี้กลับบ้านได้ไหม
ยังไม่แน่ใจ
รอหมอใหญ่ตรวจอีกรอบนึงกลับบ้านได้ก็ให้กลับ
เขารอหมอตรวจอีกที นี่เขายังไม่แน่ใจเขากลัวมันไปออกฤทธิ์ทีหลัง ให้เราดูอาการอีกก่อน
ลุงเขากินไปเยอะไหมเห็นไหม
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเลยครับ
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆ
กินเห็ดแล้วก็สดน้ำให้ด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวก็ซดน้ำ
แก แกบอกอะไรเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมหรือยังไง
เออโอ้อร่อยแล้วร้อน
อ่า แล้วใครเป็นคนแกงให้ฮะ
แกงเอง
อ๋อแกงเอง ขึ้นปีละครั้งหรือว่า
ไม่รู้ไม่เคยเห็นหรอกแต่เพิ่งจะไปเห็น ไม่เคยสังเกตไงเพิ่งจะไปเห็น แล้วเขาก็เลยลองเก็บมากิน
อ๋อ มาแกงเลียงกิน
แกงเลียง พอซดน้ำร้อนๆก็ซดน้ำ
แต่คุณป้าเองก็ ไม่เคยกินมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยเคยกินเคยกินแต่เห็ดอย่างอื่น
ครั้งแรก ครับ
เห็ดพวกขึ้นตามขอนไม้เห็ดอะไรเงี้ยนะเคยกิน
ครับตอนนี้รู้ยังว่าเป็นเห็ดอะไรครับอืม
เห็นเขาพูดกันว่าเป็นเห็ดอะไรของคงของคกอะไรไม่รู้อะ เพราะว่ามันมีพิษอะ
เป็นเห็ดคางคกนะฮะ ที่ไปเก็บมาเป็นสวนที่บ้านใช่ไหมกอไผ่สวนที่บ้าน
อยู่ข้างๆบ้านของคนอื่นเขาละแต่อยู่ข้างๆบ้าน
อืม
เดินไปเห็นเขาก็เลยเก็บ
ห่างไกลจากบ้านป้าไหม
ไม่ไกลอะไรหรอกมองเห็นใกล้ๆ
ต้น ต้นไผ่อะประมาณกี่ร้อยเมตร
ตอนนี้ก็กำแพงนี่ได้มั้ง
ประมาณห้าสิบเมตร ตอนนี้อาการก็ปกติเนาะ
ครับผม
หายใจได้
สะดวกหมดทุกอย่างอืม
สะดวกหมดเลยไม่มีอะไรติดขัดแล้ว
ครับผม
ครับผม อยากจะฝากอะไรถึงผู้กินเห็ดไหมครับ
เออ ขอก่อนจะเก็บมาทำกินก็กรุณาดูสักนิดสักหน่อยครับว่าจุดที่บกพร่องของมันน่ะคือ มันที่เราไม่เห็นน่ะมันอาจจะเจอ เพราะผมโดนเองก็ย้อนที่ว่า เก็บรวมมาทั้งหมดอ่ะ ไม่ได้สังเกตว่าเอออันนี้กินได้ไม่กินได้เงี้ย
เพราะที่เก็บมาเก็บรวมมามีเห็ดอะไรบ้างครับเธอรู้ไหมครับ
ครับผม เออ ไอ้จำพวกเห็ดที่ผมยังไม่รู้จักชื่อครับ
อ่าครับ
เออแต่ไอเราที่เอาไปถามดูอะถามคนแก่คนแก่ว่ากินได้ก็สงสัยจะเป็นชุดนั้นมันกินได้แต่กินไม่ได้ไม่ได้ถามให้เขาดูอ่ะ มันเก็บรวมกันไปอ่ะ
เคยเห็นมาก่อนไหมครับตรงนี้
เคยเห็นแต่ไม่เคยไม่ได้เคยกินอ่ะแล้วมาเก็บมาแล้วมาลองให้คนแก่เขาดูเขาว่ากินได้
อืม
เออเราลองมาทำกินดู
ครับ
กินแล้วเกิดอาการ มวนท้องออกมาแล้วก็อ้วกอาเจียน
อาการเบื้องต้นก่อนที่มาโรงพยาบาลเป็นยังไงครับ
มันอ้วกอาเจียนมากเลยครับแล้วก็ถ่ายมาถ่ายที่นี่ทีเดียวที่โรงพยาบาล
กินเยอะไหมครับ
ถ้วยนึงอ่ะ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเราอ่ะ
ครับกินตอนประมาณกี่โมงอะครับ
กิน ทุ่มประมาณทุ่ม ทุ่มสิบนาทีออกอาการเลยอ่ะ
อาการที่แรกเลยคือ
มันคลื่นไส้ครับแล้วอ้วกอ่ะ
ครับที่ไปเก็บมาคือว่า
ก็ไปเก็บออกมาดูว่าเอาไปให้คนแก่เขาดูก็ว่ากินได้อย่างเงี้ย
ครับ
มันเก็บมาเอามาเรียงครับ
แกงเลี้ยงใส่ผักใส่อะไรอย่างเงี้ย
ครับเออกินคนเดียวหมดถ้วยอ่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยได้เรื่องเลย
รสชาติอร่อยเลยครับ
ครับผม
หมอว่าไงนะครับตั้งแต่หมอมาตรวจ
ยัง งดอาหารน้ำอยู่ครับตอนนี้เขาจะรอดูผลอยู่แต่ร่างกายผมว่าผมมันมันก็แข็งแรงแล้วนะตัวผมเองอะผมรู้สึกว่าเออแข็งแรงแล้วอะ
ครับ
แต่หมอเขาจะดูอาการอยู่
อืมวันนี้กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
น่าจะกลับได้ครับจะออกก็ว่าอะไรขมหมดเลยอะ
โอ้ อ้วกคืออ้วกหนักเลยนะ
หนักมากเลยครับกินข้าวไปเท่าไหร่ออกหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ มองดูสีอ้วกอ่ะที่เราอ้วกออกมาสีเขียวแล้วอ่ะ พวกเพี้ยพวกอะไรพวกดีออกหมดแล้วอ่ะ เก็บหน้านี้เห็ดขึ้นง่ายนะแต่ก็ระวังหน่อยแล้วก็ดูสังเกตดูหน่อยครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับ
โอ้มันขึ้นเป็นกลุ่มน้อยๆนี่ฮะ
อืม
ไอ้กลุ่มนึงกี่ดอกอะ
สิบกว่าดอกแล้วก็ไว้กลุ่มหนึ่งสิบดอกเนี่ยสิบกว่าดอกเนี่ยเออ
อ๋อ
ถ้าสองกลุ่มอะมันผมเก็บมาแล้วก็ประมาณถ้วยนึงอะมาทำกินอ่ะ
อ๋อถ้วยเป็นถ้วยเลย
อืม ถ้วยได้เรื่องเลย ที่ระหว่างบ้าน
เป็นที่ ระหว่างบ้าน
วัดที่วัดก็ที่บ้านอ่ะ
อ๋ออะไร
เออคือ ไผ่เลี้ยงเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
อืม
เห็นมันขึ้นก็เลยไปเก็บมา
เก็บมาเห็นไปเดินดูแล้วเห็นเก็บมากิน
แต่ส่วนมากส่วนมากลุงก็เคยกินเห็ด
มาทำ เคยกินเห็ดพวกนี้เออ
คือ กินเห็ดประจำ
ครับอืม
แต่ไม่
ทีนี้นึกว่าเออมันมันอาจจะปนมาหรือว่าจะโดยบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้อ่ะที่เจออ่ะ ที่โดนอ่ะมันขึ้นกันอยู่สองกลุ่มอ่ะ
อ๋อ
เพศเดียวกันหรือเปล่าเงี้ยเราเก็บมาเลยอ่ะ
ก็เลยเก็บมาหมดเลย
ครับผมแกงรวมกันหมดเลย
หมอเขาพูดว่า
เห็นเขาบอกว่าเป็นเห็ดอะไรคางคกคางคึกอะไรเนี่ยครับเออ เอาตัวอย่างมาก็มาเละหมดแล้วอ่ะตัวอย่างอ่ะ
ตอนนี้หายปวดท้องแล้วหายมวนท้องแล้วครับ
หายหมดเลยแล้วครับอืม
เออ
เรี่ยวแรงธรรมดามันก็ปกติแล้วคนอ่ะ อืมแต่ตอนนี้หมอก็ยังบอกก็จะดูรอดูอาการสักหน่อยนึง
ครับยังไม่ให้กลับบ้านเดี๋ยว
ครับ